อายุของเราก็ เพิ่มมากขึ้น ทุกวันทุกวัน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราเกิดมาตั้งแต่ นมนานจนมาถึงวันนี้ ความเปลี่ยนแปลง ก็แตกต่างกัน เวลาเรา กลับไป ดูรูปภาพ ภาพถ่ายของเรา ตั้งแต่อดีต มาดูเทียบกับปัจจุบันดูแตกต่างกันมาก ไม่เหมือนกัน เหมือนคนละคน ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว ผมดำ ตอนเฒ่าแก่มาผมขาว ถ่ายรูปออกมา เอ๊ะทำไมไม่เหมือนเดิมวะมันจะเหมือนเดิมไงมันเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงมันมีอยู่ทุกคนทุกสัตว์ แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ยัง เป็นเหมือนกันในส่วนของร่างกายสังขารภายนอก เป็นเหมือนกันทั้งหมดไม่เว้นใคร องค์พระศาสดาพระอริยสาวกครูบาอาจารย์ผู้ ที่ประเสริฐเลิศ เลอผู้ที่ พ้นจากอาสวะไปแล้วก็เช่นเดียวกัน ในร่างกายสังขารภายนอก มันก็ แตกต่างกันไป เปลี่ยนแปลงไป บางคนอาจจะทรุดมากทรุดน้อยก็เท่านั้นเอง แต่ก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันทุกเวลาร่างกายนี้ก็ เจ็บปวดทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่เจ็บลุกก็โอยนั่งก็โอยว่า ไม่ว่าเฒ่าว่าแก่หนุ่มสาวนะ หนุ่มสาวก็เหมือนกันบางทีมันก็ปวดเมื่อยเหมือนกันทั้งหมด คนเฒ่าคนแก่ก็ยิ่งไปใหญ่ เราจะยื้อชีวิตยื้ออายุเอาไว้ มันก็ไม่ได้ เราจะยื้อชีวิตไว้อายุ100 ปีนะถึงจะตาย80นะถึงจะตายก็ไม่ได้ก็ห้ามไม่ได้ บางทียื้อได้ก็ ยื้อได้อยู่นะบางครั้ง ใช้กำลังของธรรม ใช้กำลังของสมาธิใช้กำลังของอิทธิบาท บางทีก็สามารถยื้อได้อาจจะอยู่ได้5 ปี 10 ปีหรือ20 ปีอะไรประมาณนั้น แล้วแต่ อย่างพระพุทธองค์เห็นไหม ก่อนที่จะปรินิพพาน ถ้าพระอานนท์ ไปอาราธนา ก่อนที่ท่านจะปลงอายุสังขารหมายถึงว่าอีก3 เดือนเราจะปรินิพพาน ถ้าพระอานนท์ไปอาราธนา ว่า ให้ทรงธาตุทรงขันธ์ ท่านก็จะอยู่ได้อีกกัปหนึ่ง กัปนี่มันมีหลายกัป กัป หนึ่ง เป็นมหากัป คำว่ามหากัปนี่ก็คือว่า ตั้งแต่จักรวาลเกิด จนถึงจักรวาลดับ นี่คือมหากัป ที่พระพุทธเจ้าที่พระอานนท์ ถ้าพระอานนท์อาราธนานะ ถ้าพระอานนท์อาราธนาก็จะอยู่ได้อีก กัปหนึ่ง ไม่ใช่จะอยู่มาถึงทุกวันนี้หรอกนะไม่ใช่อย่างนั้น มันมีหลายกัปอายุกัปก็มี อายุกัปก็คือ อายุเฉลี่ยของคนยุคนั้น กับคนยุคนี้เห็นไหมคนยุคนี้ก็ประมาณ75ปีใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเรา50 ปีอย่างเงี้ย ถ้าต่ออายุ เราก็จะอยู่ได้อีกประมาณ25ปีอะไรประมาณ นี้เขาเรียกว่าอายุกัป ก็คืออายุเฉลี่ยของคนยุคนั้นๆอย่างครั้งพุทธกาล อายุครั้งพุทธกาลก็อายุเฉลี่ยก็100 ปีใช่ไหม100 ปี ถ้าพระพุทธเจ้า ท่านได้เจริญอิทธิบาท ต่อไปเนี่ยท่านก็จะอยู่ได้เพิ่มอีก20 ปี ประมาณนั้น ก็คือหมายถึงเป็นอายุกัปในอายุเฉลี่ยของคนยุคนั้นไม่ใช่ว่าจะอยู่จนถึงทุกวันนี้พระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อประโมทท่านก็เคยโกรธพระอานนท์นะท่านว่า ท่านก็เคยโกรธพระอานนท์ทำไมพระอานนท์ไม่อาราธนาพระพุทธเจ้าจะได้มาอยู่ถึงทุกวันนี้อะไร หลวงพ่อท่านก็เคยพูด เวลาท่านแสดงธรรม ท่านเคยโกรธพระอานนท์ตั้งแต่เป็นฆราวาสท่านอ่านตำราอ่าน พระธรรม อ่านประวัติ พระอานนท์น่าจะอาราธนาพระพุทธองค์ ให้อยู่ได้ อีกกัปหนึ่งก็คงจะอยู่มาถึงยุคเราอะไรประมาณแต่จริงไม่ใช่ท่านมาพิจารณาทีหลังแล้วโอ้ท่านจึงมากราบขมาพระอานนท์ นะว่าโอ้พระอานนท์เนี่ย เราไปว่าท่านว่าไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำไม ไม่อาราธนาพระพุทธองค์นะถ้าอาราธนาคงจะอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้อะไรประมาณนั้น ยิ่งไม่ใช่ นะอายุกัป มหากัปอย่างเงี้ย อายุกัปก็คืออายุเฉลี่ยของคนยุคนั้นนะ ยุคพุทธกาลก็100 ปีใช่ไหมล่ะ100 ปี120 ปีประมาณนั้น ประมาณนะ แล้วก็อายุของเราเนี่ยก็ เปลี่ยนมาตามยุคตาม สมัยนั่นแหละอย่างยุคเราก็ประมาณ75 ปี นี่ก็คืออายุเฉลี่ย นี่แหละอย่าไปโกรธพระอานนท์นะบางทีไปอ่านตำราอาตมาก็เคยคิดเหมือนกันนะไม่ใช่เฉพาะพระอาจารย์หลวงพ่อนะ อาตมาก็ยังคิดเหมือนกันเวลาศึกษาพุทธประวัติไปเนี่ย ถ้าพระพุทธเจ้าถ้าพระอานนท์อาราธนาเนี่ย พระพุทธเจ้าคงมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ อาตมาก็ยังเคยคิดเลย ไม่ใช่เฉพาะพระอาจารย์หลวงพ่อท่านว่า พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็เคยโกรธพระอานนท์เคยแบบพระอานนท์นี่น่าจะอยู่ได้มาจนถึง อาราธนาพุทธองค์ไว้อะไรอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ ให้เข้าใจใหม่ว่า อายุกัปก็คืออายุเฉลี่ยของคนยุคนั้น ก็คือสมมติว่าจากที่พุทธองค์จะปรินิพพาน80 ปีใช่ไหมก็จะยื้ออายุได้ประมาณอีก20 ปี นะก็100 ปีประมาณนั้น อย่างเรานี่ก็สมมุติว่าท่านมาอยู่ถึงยุคเราเนี่ย ยุคนี้ก็ประมาณ75ใช่ไหมนะก็ สมมติว่าท่านอายุเท่านี้ก็เพิ่มเข้าไป ก็เพิ่มอายุ หมายถึงว่าต่ออายุเข้าไป อายุเฉลี่ย โดยประมาณนี่แหละ กัปหนึ่ง เป็นมหากัปกัปหนึ่งเป็นอายุกัป ต่างกัน ความหมายต้องเข้าใจในจุดนั้น อาตมาแต่ก่อนอาตมาไม่เข้าใจ นะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ได้ศึกษามาก็ไม่ได้นะศึกษาก็ตามนั้นแหละมันก็เอ๊ยยังไง เราก็ยังคิดสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงที่พระพุทธองค์จะทรงธาตุขันธ์มาจนถึงทุกวันนี้ ถ้า คงเป็นไปได้ร่างกายสังขารคนมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าสัตว์โลกหน้าไหนก็ตามไม่ว่าจะวิเศษวิโสขนาดไหนก็ตามก็ต้องเปลี่ยนไม่ใช่เป็นอัตตาไม่ใช่เป็น สัตตทิฏฐิที่ไหนล่ะความเห็นว่าเที่ยงแท้แน่นอนตลอดกาลอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้น ทิฏฐิสองท่านตรัสเอาไว้ที่อาตมาพูดว่า ทิฏฐิก็คือความเห็นที่ผิดในทางที่พุทธศาสนา ความเห็นหมายถึงเอาเห็นที่ผิดนะ หนึ่งสัตตทิฏฐิความเห็นว่าเที่ยงเห็นว่าโลกเที่ยงโลกนี้เที่ยงชีวิตเราเที่ยงแท้แน่นอนหรือว่าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดมนุษย์เรื่อยไปเกิดสัตว์เดรัจฉานก็เรื่อยไปอย่างเงี้ย เป็นเทวดาก็เป็นเทวดาตลอดโลก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเที่ยงแท้แน่นอนเราเป็นผู้บังคับได้ ตัวเราเป็นอัตตาเป็นของที่คงทนถาวรไม่เฒ่าไม่แก่เนี่ยเขาเรียกว่าสัตตทิฏฐิ นะ อยู่ใน ธรรมชั้นโทนะ อยู่ในธรรมชั้นโท ไม่ใช่ธรรมตรีนั่นนี่อยู่ชั้นโท แล้วก็สองอุเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าขาดศูนย์ ก็คือศูนย์ โลกนี้ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ชีวิตเราเกิดมาตายแล้วก็ศูนย์หายไปเลย อะไรประมาณนั้น นี่ท่านแสดงไว้ในทิฏฐิสอง นี่แหละเรื่องที่ว่าเนี่ยจึงว่าพระพุทธเจ้าชีวิตของเราของท่าน ของใครก็ตามมันก็ไม่ได้มีเที่ยงแท้แน่นอนอะไร ก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อาตมาก็เคยสงสัยไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อ พระอาจารย์หลวงพ่อประโมท ท่าน เคยพูดเอาไว้ท่านว่าเรา หลวงพ่อก็เคย นึกประมาทพระอานนท์อยู่ในใจ ว่าทำไมไม่อาราธนา ให้พระพุทธองค์มาถึงมาอยู่ถึงจนถึงทุกวันนี้มันไม่ใช่ มันเป็นแบบนั้นโลกเราก็มีความเปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องธรรมดา โลก ถึงจะนานแค่ไหนก็ต้องแตกต้องสลาย บางพื้นที่บางแห่งเห็นไหม แต่ก่อนแต่เก่าก็เคยอาจจะเป็นทะเลนะ อาจจะเป็นทะเลอาจจะเป็นอะไรมหาสมุทรอะไร เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามหมด ยุคเราหรือว่าอีก100 ปี1,000 ปี ล้านปีข้างหน้าก็อาจจะ เปลี่ยนไปเรื่อยมันเปลี่ยนทุกวันเปลี่ยนทุกเวลาเห็นไหมน้ำทะเลมันยังมีขึ้นมีลง น้ำใน บึงในหนอง มันก็ยังมีขึ้นมีลงใช่ไหม น้ำทะเลคลื่นอย่างเงี้ยหรือว่าระดับน้ำ ตอนกลางคืนเป็นยังไงตอนกลางวันเป็นยังไงใช่ไหมมันก็ขึ้นก็ลงอยู่แบบนั้น ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโลกมันขยับอยู่ตลอดมันไม่ได้อยู่คงที่ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้อยู่คงที่ร่างกายเนี่ย มันเห็นไหมสังเกตไหมยุบยับยุบยับยุบยับแค่ของเล็กๆนั่นเนี่ย ยุบยับยุบยับตามร่างกาย เนี่ยมันเกิดดับอยู่ตลอดนะถ้าเรามีสติความระลึกรู้ที่แข็งแรง หรือว่ามีจิตที่ตั้งมั่น มีสมาธิแข็งแรงมีสติแข็งแรง คล่องแคล่วว่องไวควรแก่การงานควรแก่การปฏิบัติ มันก็จะเห็น เพราะ มันดูนะดูมันเห็นเองระลึกแล้วมันก็เห็นเอง มันก็เห็นว่าร่างกายนี่มันแตกเกิดดับอยู่ตลอด สังเกตไหมยุบยับยุบยับ แล้วก็เจ็บแล้วก็ปวดแล้วก็เมื่อยจิตใจก็เช่นเดียวกัน จิตใจก็ใช่ว่าจะเป็นของมั่นคงนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นเราฝึกเนี่ย เราฝึกไม่ได้ฝึกเพื่อให้มันมั่นคงนะ เราฝึกตัวเนี้ยเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่ได้ฝึกให้มันเป็นอัตตานะ เราฝึกจิตเนี่ย เราไม่ได้ฝึกให้มันมั่นคงถาวรนะ เราฝึกเพื่อจะให้เรียนให้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตตามความเป็นจริงเท่านั้น ถ้าฝึกในเมื่อมันเข้าใจโลกเข้าใจความเป็นจริงแล้ว ความหวั่นไหวมันก็ไม่มี เพราะมันมีปัญญาใช่ไหมมีสติมีสมาธิปัญญา รู้รอบมีปัญญาญาณ เข้าใจ นี่แหละมีแสงสว่างเกิดขึ้นในจิตในใจคำว่าแสงสว่างหมายถึงตัวนี้ก็คือว่า ใจที่มันเข้าใจ ความเป็นจริง ไม่ใช่ว่า เราฝึกให้มันเที่ยง เราฝึกให้มันเป็นอัตตา เราฝึกให้มันถาวร อย่างนั้นมันก็เป็น สิ่งที่เราบังคับได้สิ อย่างนั้น โลกมันก็ต้องบังคับได้ ร่างกายจิตใจเราก็ต้องบังคับได้ในเมื่อว่า เราว่าใจมันเป็นอัตตา ใจมันเป็นอัตตัวตนใจมันเป็นของมั่นคงถาวรอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้ถาวรมั่นคง ท่านให้เรียนให้ศึกษาให้ปฏิบัติ อย่างเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อจะเอาความเที่ยงแท้แน่นอน เรามาปฏิบัติเพื่อให้เรียนรู้ให้มันเรียนรู้ร่างกายจิตใจว่ามันไม่เที่ยง รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจัง วิญญาณไม่เที่ยง อยู่ในขันธ์ห้าเราสวดไปอยู่ตะกี้เนี่ยท่านไม่ได้ฝึกเอาความมั่นคง ฉะนั้นท่านให้ฝึกมาเรียนรู้ตัวเองมาเรียนรู้โลกมาเรียนรู้กายรู้ใจ ว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็อาศัยสติเนี่ยนะ มีสติรู้กายรู้ใจเนี่ยที่มันทำงาน องค์หลวงพ่อท่าน พระอาจารย์หลวงพ่อท่าน พูดบ่อยนะหลวงพ่อปราโมทย์ มีสติรู้กายรู้ใจ ตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง รู้สึกตัวไว้นะรู้สึกตัวไว้คำว่ารู้สึกตัวไว้นะรู้สึกตัวไว้หมายถึงว่าให้อยู่กับปัจจุบัน ให้ดูอยู่ปัจจุบันมีสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราจะรู้ธรรมเห็นธรรมก็จะอยู่รู้ในปัจจุบันมันไม่ได้ไปรู้ในอดีตหรือไม่ไปรู้ในอนาคตหรอก ไปคิดเอามันก็เป็นการหมายซึ่งมันไม่ใช่ความจริง เพียงแค่ว่าเป็นเหตุเฉยๆที่จะให้ เข้าใจแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ของจริงของจริงมันเกิดดับในปัจจุบัน ให้ดูอยู่เฉยๆรู้อยู่เฉยๆขอให้ฝึกสติให้มันแข็งแรงเท่านั้นเราจะเห็นสิ่งทั้งหลายเกิดดับเกิดดับเกิดดับ เราก็จะเห็นความไม่เที่ยง ในเมื่อเห็นความไม่เที่ยงแล้วจิตมันก็จะเป็นอิสระ อิสระจากสิ่งเหล่านั้น มันจะค่อยถอนตัวขึ้นมาถอนตัวขึ้นมา ถอนตัวขึ้นมาแล้วมันจะไม่ไปคลุกเคล้า ไม่ไปวุ่นวายกับอารมณ์ ฝึกจิตให้มันอยู่เหนืออารมณ์เขาเรียกว่าฝึกสติให้มันแข็งแรงฝึกสมาธิให้มันแข็งแรง อารมณ์มันเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้ ห้ามได้ก็ชั่วครั้งชั่วคราวก็เท่านั้นเอง แต่ท่านฝึก ให้ฝึกเพื่อจะให้อยู่เหนืออารมณ์ให้ได้ แต่ไม่ใช่ไปบังคับกดข่ม สักแต่ว่ารู้ไป สิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วสิ่งที่มันเกิดมันดับเนี่ยมันใช่เราไหม ถ้าเราไปยึดว่าเป็นเรามันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมถ้าหากว่าเราแยกออก อารมณ์กับจิตคนละอย่างกันเนี่ยแยกออกจากกันเราก็จะไม่ทุกข์กับสิ่งนั้น ไม่ทุกข์ เพราะว่ามันเข้าใจใช่ไหมมันแยกออกจิตมันตั้งมั่น คือเหมือนมีคนนึงอ่ะยืนดู คนนึงทำไปทำงานไปทำอะไรไปเนี่ยเหมือนดูละครดูทีวีอะไรเงี้ย นะดูภาพยนตร์อะไรประมาณนั้น เราเป็นคนดูใช่ไหม แยกออกใช่ไหมเราก็จะเห็นเขาทำงานไปมันแสดงบทอะไรเราก็จะเห็น แต่ถ้าเราไปกดข่มเอาไว้มันจะไม่เห็น แล้วมันจะไปปิดบังความจริงเลย ถ้าเราปิดบังความจริงไว้เราจะเห็นอนิจจังได้ยังไงเราจะเห็นทุกขังได้ยังไง นะ ฉะนั้นมันต้องดูไปสิ ดูไปไม่ต้องไปบังคับมัน แต่ว่าเวลาบังคับก็บังคับนะหมายถึงว่าบังคับให้มันสงบบางครั้งคราวที่มันวุ่นวายนะ เขาเรียกว่าทำสมถะก็คือความสงบบ้างอะไรประมาณนั้นเวลามันฟุ้งซ่านมากเกินไปอย่างเงี้ยก็ควรที่จะระงับ เพ่งลงไปด้วย หมายถึงว่าเอาคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆหรือว่าอสุภกรรมฐานหรืออะไรก็ตาม ที่สามารถกดข่มได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าจะข่มถาวร หมายถึงข่มเป็นชั่วครั้งชั่วคราวในเวลาที่ มันรุนแรงเกินอะไรประมาณ มันรุนแรงเกินเราก็ต้องข่มบ้าง ถ้าแต่อย่าไปข่มตลอดนะพอมันอ่อนแรงแล้วเราก็ค่อยมาดูไป เรียนรู้ไปตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆปัจจุบันรู้ปัจจุบัน อดีตไม่ต้องไปคว้ามันออกมันผ่านมาแล้ว อนาคตก็ยังไปไม่ต้องไปคว้าถึงหรอก เหตุผล การเกิดการดับมันผุดขึ้นในปัจจุบันนี้ นะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ปัจจุบันนี้เดี๋ยวก็เรื่องนั้นเดี๋ยวก็เรื่องนี้เรื่องนี้ผ่านมาเรื่องนั้นเข้ามานะ แยกออกจิตเป็นผู้รู้นะ มีสติแข็งแรงแล้วฝึกไปเลยสติมันจะค่อยแรงขึ้นแรงขึ้นนะจากสติมีกำลังที่เหมือนบวกคูณ2คูณ4ไปเรื่อยๆนะมันจะแรงขึ้นพอแรงขึ้นจากที่เราเห็นอารมณ์ ผ่านมาใจเราไปหยิบอารมณ์10 นาทีอย่างเงี้ย พอสติมันแรงมันพออารมณ์ผ่านมาปั๊บ สติรู้ทันปั๊บดับเลย ไม่ต้องถึง10 นาที แต่เราเนี่ยมัน10 นาทีเป็นชั่วโมงใช่ไหมเวลาไปยึดอารมณ์ เป็นชั่วโมงเป็นวันก็มีบางคน ไปยึดเอาอารมณ์ทุกข์อยู่กับอารมณ์ทั้งวันเลย เพราะมันไม่เห็น เพราะ มันปนกันหมดเลยมันปะปนกันหมดแต่ถ้าหากว่าเรา ฝึกจิตได้มีจิตที่ตั้งมั่นมีสติความระลึกอยู่เนี่ยเราก็จะแยกออกพอแยกออกได้แล้วก็ฝึกดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อย ต่อไปสติก็จะแข็งแรงสมาธิก็แข็งแรง หมายถึงว่าความตั้งมั่นของจิตนะคำว่าสมาธิเนี่ยไม่ใช่ความเพ่งนะ คนละอย่างกันนะ การเพ่งไม่ใช่สมาธิ การเพ่งเป็นการกดข่มเป็นการระงับเป็นการบังคับนะแต่สมาธิแปลว่าจิตที่ตั้งมั่น ถ้าเป็นสมาธิจริงๆเนี่ยจิต จะตั้งมั่นจะเบาจะสบาย จะรู้ตื่นเบิกบาน แต่ใช่จะใจลอยแล้วก็ไปบังคับจิตจะเป็นเหมือนแบบ ไม่มีรูปร่างไม่มีอะไรเลยหมายถึงว่ามันไม่มีน้ำหนักนะ ครูบาอาจารย์ท่านก็เคยพูดกันไม่มีน้ำหนัก มันไม่มีน้ำหนักแต่มันรู้มันตั้งมั่นมันเด่น นะคอยแต่สมเขาเรียกว่าคล่องแคล่วว่องไวควรแก่การเขาเรียกว่าละหูตากรรมจตา คล่องแคล่วว่องไวควรแก่การงานเพราะจิตมันพร้อมเพราะจิตมันมีสมาธินี่มันพร้อมที่จะทำงาน จิตมันก็ตั้งมั่นมันพร้อมที่จะทำงานอะไรผ่านมารู้อะไรผ่านมารู้ดับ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 ก็เห็นความจริงไปเรื่อยต่อไปปัญญามันก็จะค่อยเข้าใจเรื่อยๆโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเกิดดับเห็นไหมอย่างกินจิตสมุทัยธรรมังสัมบันตังนิโรธธรรมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดาทำไมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำไมไม่บอกว่าอันนั้นอันนี้เพราะมันไม่มีอะไรมันก็มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นที่เราไปว่าเป็นอันนั้นนี้เพราะว่าไปหมายเท่านั้นเองไปหมายว่ามันเป็นอันนั้นอันนี้ ไปเห็นผิดมันเฉยๆแต่จริงๆมันก็เป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันเกิดดับเท่านั้น ก็คือฝึกเท่านั้นฝึกสติ ความระลึกรู้อยู่บ่อยๆเป็นธรรมที่มีอุปการะมากนะสติเนี่ย เรียกว่าสติปัฏฐานแล้วก็เป็นทางสายเอกด้วย นะที่จะสามารถนำให้เราไปสู่ความ บริสุทธิ์หลุดพ้น นี่คือสติสมาธิจิตที่ตั้งมั่นหมายถึงว่าจิตไม่หลงไปอดีตไม่หลงไปอนาคตแล้วก็ไม่หลงเพ่งลงในปัจจุบันนั่นเรียกว่าสมาธิ ส่วนความสงบมันยังเพ่งอยู่นะ มันเพ่งในปัจจุบันอยู่นะ ความสงบ ระลึกในอารมณ์เพ่งในอารมณ์บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นการหลงในอารมณ์เช่นเดียวกัน ถ้ามันรู้ขึ้นมา ก็เป็นสมาธิ แต่ใช่ว่าความสงบการเพ่งนี่ไม่ใช่จะไม่ดีนะมันก็ดีอยู่นะเวลาที่กิเลสมันรุนแรงเราก็ต้องอาศัยการเพ่งเป็นเรื่องธรรมดา พระอาจารย์หลวงพ่อนี่ ท่านพูดบ่อยนะ พระอาจารย์หลวงพ่อประโมท อาตมาจะเรียกว่าพระอาจารย์หลวงพ่อพระอาจารย์หลวงพ่อ นะ ท่าน